หุงมันมืด นกตะพานเห็นได้มา จากนกยังเลาะ เลยเอ้า ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามรับชม ตอนแรกแรกนะมื้อนี้เฮาก็สิไปหาหน่อไม้มาต้มไปกับสาวซอนนะสองคน ส่วนทีมงานผู้ชายเพิ่นกะไปลัดแรกนี่นะตอนแรกนี่ สาวซอนเพิ่นก็ถือกระยังมานำลังนะ เอามาหาหน่อไม้ไผ่โจดนี่หน่อไม้ไร้หม้อ คือคือกับบอนอยู่ได้ แต่มันเหี่ยวหมดแล้วนะ อือๆ หนุ่มนี้ก็งามอยู่เลยดูเอ้ย อืมหน่อไม้ไผ่โจด นี่นากอนี่ก็งามอะไร นี่เฮาไปในในพี่นะ ก็รู้ไหมอันนี้ก็มีพระนี่ก็ โอ้ แบบนี้เชอะ กอนี่ได้อ้ออยู่ว่ะ โอ้เฮามาก็รู้ไหมมืดเลยไม่เห็นหงว่ะ อันสิเล็กก็ก่อนหน่อไม้ลายดอก อันนี้หน่อไม้ลายได้ ปนเดียวกับหน่อไม้ไผ่โจด หน่อไม้ลายหน่อไม้ไผ่โจด หามาต้มนะต้มจำแจ่ว ตัวนี้หน่อไม้ไผ่โจดนะ นี่นะหน่อไม้เขากะ เดี๋ยวเขาเจอกรุ๊ปก่อนได้ เพราะกระชอนมันอยู่ข้างหน้าพวก เขาอยู่ทางหลังมัน เจอกรุ๊ปยาละเอาไปเจอกยางน้ำเพิ่น อันนี้หักกอนี่ก็งามชงใส่หมูกินนะอันนี้นะฮะมันแห้งกินนะหนูไหมนี่นะ หมูคันมีหมูก็งูควายเลยกิน ดงนี้ก็งามอยู่นะ อืม จะสอนมันกะหลายเติบได้ สีอยู่กับยังมันขยะอยู่เฮาก็สิไปเชิญน้ำเพิ่น
อืมตอนนี้ชุดมันก็ได้ลายแล้วก็เอามาซื้อกระต้านะ
อืมโจมนึง พอนี่บนเชื่อนะ โอ้ยกูพอเจอใช้ไปได้ละขายหนูใหม่
ใครน้องไม่ไลายเนาะ
เออในหนูใหม่ไรนี่มีขาย
อืม เคยจะเต็มกระต้าแล้วดิ
กับอัน หมดเดชมาคั่นนะอยู่ในนี้นะครบก็เจ็บ
เออ
ตอนนี้ก็พากันเลาะอ้ออะไร อ้อแคมทางบน ทางมันแคมไปบ่อน มาสอนพายไปยังหนูใหม่ เบิ่งเฮาก็ซิมเอาหนูใหม่ก่อนโด่งหนึงได้
ลูกสอนนี่หลายอยู่เนาะ
ตัวสอนเอาหนูใหม่นะ ก่อได้ใช่ มันจะดงงามๆ ก่อนี่นะเป็นตะแพงนะช่วย หนูไม้สีเขียวสีสีอ้ออัน เมาเมาก็มีอันนี้สีเขียวเลยนะหนูไม้พระโจด แซ่บได้หนูไม้นี่ มันอ้อหวานหวานคือน้ำตาลเราต้มสุกแล้ว อืม นะ สองสี่ห้า เฮาก็หารู้ไหมแล้วเราจะพากันเมื่อบอนได้ เมื่อต้มไว้ พลอยเรากิน
นี่วันนี้เราจะได้เลาะมือบ้านแล้วมัน มั่วบอกจะประมาณ
อืม มาฮอดบอดแล้วได้ สิมาหาอยู่หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไปสอนเดินมาน้ำหลัง พยางนี่กระเทิบแต่ฝนตกแล้วก็ลมพัด รุดลงมาสายอนาหาด พยางเฮา
อื
รู้ไหมเฮาก็เต็มได้ยัง
ม
เฮามาฮอดบอลแล้วก็เฮาก็สิไปหาชื่อเบ็ดแต่นี่ เบ็ดกับเบ็ดป้อม แต่ว่าซื้ออัน <coughs> แต่ว่าซื้อเบ็ดพันไม่ได้ได้ยามนี่นะ ฝนตก ปลาแต่พี่เล็พยุงก็ได้ทุกคนเอ้ย เอ็นเลยอ้าว เป็นเป่าเป็นโงนอยู่ ป้อมเบ็ดเฮานี่เฮามันซ้อมแล้วนะสิบหลาง มันห้องกันแล้วก็มันยุ่งเอาเนี่ยซ้อมได้แต่สิบหลางนะอันนี้เฮาเจียวไปเซอร์เบ็ดตอนแรกนี่แหละ เอามาเสียบเหยื่อเบ็ดนะ เสียบเหยื่อเบ็ดจะไปซื้อแมลงนี่ นี่นะเฮาเซฟแล้วเฮาก็สิไปเซอร์ ส่วนชาวซอนเพิ่นกะท่าอยู่บ่อนได้เพิ่นอันต้มหน่อไม้ท่า เฮาก็ไปเซอร์เบ็ด เลบอันแคมโฮยไปอยู่เทิงนี่นะ พอได้ยามมื้อเช้า มีโฮยแถวนี้นะ บ่อนเฮาสิมาใส่เบ็ดกะ พอมันเลาะขึ้นเทิงพุ่นได้ เป็นตาพลาดได้พ้นตกกะ มันเป็นขี้เถ้าพลานหินนี่ก็มืนพร้อม เพราะว่าอันทางหลุมก็เป็นบ่อนเฮาอยู่แต่ทางเทิงนี้ก็พุ ทางเทิงพุ บ่อนเฮาสิไปหา มาใส่เบ็ดนะ หากก็ได้ลางนึงได้ทุกคนเออเอาชีเซอร์เลาะขึ้นไปถึง เอาก็สิมาใส่ดอดนี้นะ ฮึบ เพราะว่า น้ำมันโตลงมาจะถึง ฮึบอืม อืมโอเคมันจะเกี่ยวไว้กับไม้ตัวนี้ เนี่ย อืม เออ นี่นะแถวนี้นะ มันเป็นน้ำโตนลงมา เฮากะ เสื้อเลาะขึ้นแถวถึงนี่แหละ โอ้เลาะขึ้นไปถึงถึงพวก แต่ว่าฝนตกแห้งกะ น้ำมาแห้งเลยดอนนี่ แถวถึงนะเฮาก็สิซื้อถึงหันหลังนึง อาชีมาซื้อทั้งคุ้มที่หลังนึงนะ ว่าละ เบ็ดเฮาเลยสองหลัง อะเริ่มค้ำละจะเห็นหงอะไรคนนะ เบ็ดเฮากะแล้วได้ทุกคนได้เฮากะชิเมอร์บอน เมื่ออันหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำน้ำซอยซอนเพิ่นนะเพิ่นทาอยู่บอนเพิ่นว่าเพิ่นสิซ้อมหนูไม้ต้มทา เฮามาหาเชอเบ็ด ป่านี่มันคือเป็นจังซี่ฮะฮะ ฮะ วาบนี่ได้เฉย ถึงใช้ปลาดึงเบ็ดได้นี่นะฮะเบ็ดเกาะปลาเพิ่น มันเลย ยกมาฮอดบอดได้ละ เริ่มมืดแล้วพี่เห็นหง นี่ไปจอดนี่ก็ใบลูกไม้อยู่ท่านแล้ว มาตื่น เอาบอนอันเสื้อเบ็ดให้ เอาแบบนี้ป่ะ
อืม ใบต้มบ่
ชอมต้มนะ เอาซ้ำนี้บริชงกาบ
นี่ตอนนี้แม่แตงโมก็มานะ หน่อไม้เขาก็ถือถือว่าเต็มหม้อ
เนาะ เอากะมาฮอตบอลอะไรทุกคนเลย มาฮอตแล้วกะมืดพอดีเฮากะมาซ้อมรู้ไหม ซอยสาวซอนเพิ่น ซ้อมต้ม ตำแจ่ว จะอ่อนมันหลายรู้ไหมกะ อดบีได้ก็เอาคือเก่า
อืม
เพราะว่าตะกี้ว่ายีบ่เอาแล้วรู้ไหม เห็นมันหลายแล้วก็อดบีได้ก็เอา มาคู่รอบก็เอาคู่รอบรู้ไหมนะ
แต่เรากินคือโลก
อืม กินปลากดคู่รอบ เอาก็ต้มเอาครึ่งนึงก่อนเนาะ
อืม
แล้วมันนักอะเขาก็ต้มอีกเท่านึงแต่เม็ดเอาหม้อใหญ่มานะ หม้อรุ่นใหญ่ๆนะพอดี
เหลือหม้อต้มต้มเป็นสองเธอเนาะ
อืม
เพราะมันเหลือหม้อ
จงเธอต้มเอา
เป็นสองเธอต้ม
รู้ไหมเฮากะซ้อมพอดีเต็มหม้อนึงโสดพอดี แต่เฮาเอาไว้ก่อนนะ นึ่งข้าวไปเลยซุกเฮ็ดกินแล้วจังต้ม เพราะว่าต้มนี่ก็มันน่านจืดไม่ได้กิน พอมันมืดเริ่มมีเห็นหัว
ต้องใช้เวลาเนาะ
อืม เอากะมา หานึ่งข้าวก่อนนะ นึ่งข้าวชุกจังสีต้มนู่ไหม จงบอกเขาเบอร์ มีเอาแล้วเนาะไม่ได้แกงรู้ไหม
อืม โลซีไม่ใช่กระบอก
ยามวันพหัสอยู่เด้อนี่ ไปขี้ดินมันผงมัน ฝนตก
นอนแต่คืนที่อยู่บ่
เสร็จแล้ว
บ่ บ่มามันนี่
จักแล้วถามมึงหัวหน้าเพิ่นไปแล้ว
แบตเฮาพ่อเลย
เออยันตะแบดนั่นแหละพี่พ่อ ที่ได้ข้าวก็เยอะ ว่าอยู่อันสลิดทิมคือยังหลาย ที่ดิน ฝนตกแล้วก็น้ำ ผงที่ดินเฮาเข้า ล้างใหม่ก่อน เพราะมันหักขี้ดินทราย
อืม อืมค้างมาเลยค้างหม้อข้าวขึ้นแล้วนะ โทษเลยบอก
อืม ปึ๊บ
เอามา
แน่นอนอยู่บ่เข่งนี่นะ
มาแต่หาน้ำมัน
โอ้นกนะนี่ ที่มาลกคนนกตะพานเป็นอามาตอนแรกนะ เพิ่นไปอันลัดเสานะมดมือเท่าคำ นะก็มานกตัวหนึ่ง
ไม่นก
เพิ่นได้มาแล้วก็ได้ซีนหมูพร้อมมานะได้ ได้ซีนหมูพร้อมมา หอยหนึ่งก็เออเพิ่น หาหนึ่งข้าวชุกจังมาโค มาลกขนนกลกแล้วก็ชิจี้ชิปิ้งเอาไว้
นกมัน
จากมีจักชื่อมัน จะคือนกอัน นกกระเต็นแต่ว่าไหม ปีมันก็ สีเหลืองก็มีนะสีสีฟ้าสามสีนก ขี้เขียว แต่บ่ฮู้จักชื่อมัน นี่นะนกกะเฮาลกคนแล้วเฮาจิมาจี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาอีหยังโอ๊ย ขาขาเข่ง มันคือออก อันโซนอยู่กับสามนี่กะจีนหมูตะพานเพิ่น เขาให้เพิ่นมานะห้อยหนึ่ง เฮาเท่าเข้าแล้วไปเลยแล้วเฮาก็สิมาพักโค เฮาเท่าเข้าแล้วเฮาก็มา ช่อยหมูนะ หมูป้าเขาเฮอมา แต่ว่าเท่าเข้าไม่ได้ถ่ายเฮอเบิ่งดอกมันมีเห็นหงมันมืด
เอ้ยเลิกกินโคบ่
อืมโคเอาได้ เพราะว่าเยลาบกะมันไม่มีเบอร์พัก พักเขาชื่ออัน ก้อยแลนมาละ คิดรถช่วย เฮาซอยซีนแล้วเฮาก็มาปิ้งนกนะทุกคนเลย ตอนเงินใส่อะมีได้ถ่ายทุกคนเบิ่งเพราะมืดแห้งอ้าว พอบีใส่กับบีได้บีปิ้งกับบีได้เลยหมามันก็จอบจอบอยู่เพอไม่ได้ เนี่ยเอาไปมันขาบไป หาก็ปิ้งเอาไว้ นกตะพานขึ้นได้มา จากนกยังเลาะ เอ้ยเอ้าโอ้ยไผ่ไหม้คนเอ้ย อืม แล้วแล้วบ่
เอาเลย
คือชื่อลายเนาะคิดชื่อลาย อันนี้คือ จุดยอดแหละเพชรจนน้ำตาไหลเลยแหละหลายขนาด กดกันไม่ออกนะเป็นล็อก
ไปค้างบ่
โคกระแมนอบกระแมน
ยมเดียวเลย
อืม
ไปไปค้างมานี่ อืม
โอ้เข้า อ่ากดแล้วได้ทุกคนเป็นแต่แซ่บเลย
วันนี้กับแม่แตงโมก็สิได้ปง
ตายว่ามันมีไฟใช่
ปงกินข้าว มาก็นอนเผาคุณลูกพะโลอยู่นะ
เอาบันไดไปนี่บ่
เออ
นี่เลิกนี่
ดอกไฟฮะ นี่จากนี้แม่แตงโมก็สิได้ตักแตงกินข้าว
อ้าวเพิ่นกินก่อนเลย
กินสิเยอะไป
พอเนาะเฮาสองคนนึง
อืมสองคนตักกินไปลายนะเพราะว่ากินก้อนเข้าดึกเข้ามากอะ
จงไว้ตะพานแล้วก็บวาด
อืม
เพราะแตงโมสามคนอยู่มอ ส่วนเฮาสองคนก็อยู่ถ้วยนี่ เอาขึ้นไว้อยู่รถแล้วยันใหม่
สองคนมันเนี่ย กินจะได้เอากินแซ่บๆนะมันนะ
มีอาหารแล้วมัน
อืม
กินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ โคจีนหมูนะ กินสองคนก็จะสอนนะ ทีมงานผู้ชายเขาก็ไปรัดแรงท่านนามาเฮาก็กินก่อน ขอมีเฮือทา ขอจงไว้เพิ่นอยู่มอนะ เสียงไม่ถูกแบบแบบไพ่ไม้อันนั้นนะบอกให้
ทำไม
เรื่องไปพีนก่อน อืม อืม มึงหนังแกบก่อนบันนึง พอขี้ดินมันเป๊ะหนังกันเนี่ย ฝนตก
มันตกตลอด
อืมมันตกตลอด
อยู่ป่านะ มืดเบลอมันตกบ้านนั้นนะ
พอแตงโมเป็นกมาละ มันได้ยังไปรัดแรงไหมนะ
บ่พออยู่ พอแต่ไก่คว้าบ่ได้ยิงมัน
เพิ่นน่ะมีปอเปิดได้ ปอไก่ก็บีได้ ยังเหลือแต่ผ่านเพิ่นท่าน
หลังจากที่กินข้าวอิ่มเราก็สิได้ล้างหน่อไม้ต้ม ต้มเอ็ดเอ็ดสองเธอบ่
เออมันเหลือหม้อในสองเทื่อ
อืม
เอาล้างต้มมากินมื้อเช้านี่นะ พอจะกินตอนแรกนี่มันมีทันแล้วทุกคนเออ มันกาดโพด หม้อกันน้อยหน่อย ก็เลย ต้มกินมื้อเช้า
งับอยู่นี่
เข่ง นิ้วก้อนขี้หินนะฮะขานะ
อุ๊ย อีหินยังมา
มีความเนาะนึ่งข้าวกันแนวนั้นแหละ
ตุกลุกตุกลุกเนี่ย
กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาค้างหม้อนู่ไม้ไว้เลย
ต้มมากินมื้อเช้า
อืม หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็มาค้างหม้อรู้ไหมเพลอแล้วแล้วนะ เฮาก็สิพากันไปนอนเพราะมันดึกละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้ก็ขอขอบมกขอบใจผู้ติดตามนะครับส้มคลิปหน้าพอกันใหม่